ลุงอ้วนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออสวัสดี อืม
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะ เป็นคลิปสองเนาะลุงอ้วนเนาะ
เออ
ค่ะฝันว่าเด่นไฮโลว่าซั่นแม่นอยู่บ่ลุงอ้วน
เออ
ค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเล่นไฮโลค่ะ ค่ะเฮาก็มา
ไป คือจั่งย่างเล่นนำสิไปหมู่บ้านเขาหั่นล่ะ
ติดตามพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ
ไปแล้วเขาเล่นไฮโลเลยไปเบิ่งเลยไปส่องเบิ่งโอ้พอดีละลงไฮโลกันหน้าว่าซั่นเงินคือปรากฏว่าคือมีเงิน
ค่ะ
ในกระเป๋านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝัน ว่าหาหกลงวางไหนเหรออยู่วางไหนว่าซั่นถีบลงวางไหนก็บ่ถูกถีบลงวางไหนก็บ่ถูกมันบ่แม่นนั่นเขาว่า เอามาพี่ เอามาพี่ว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ เขาละเปิดก้อนบัดนี้ไฮโล
อืม
เปิดก้อนเอี้ยวสามดอกแดงจึ้งคืงอยู่
สีแดงเลยบ่ลุงบ่
ว่า ฮะ
สีแดงจึ่งๆเลย
เออ
โอ้ค่ะ
โอ้มันตองเอี้ยวตัวนี้ว่าซั่น
เป็นตองเอียว
เออ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ก็คิดว่าโง่เกือบกูเกือบกูลงบ่ลงกูเกือบกูบ่ได้เงินตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้คือยังมีผู้เอาเงินให้อีกพร้อมล่ะว่าไฮโลตองเอี้ยว
ค่ะ
เอ้ากูคือได้เงินวะ
ค่ะ
คิดได้ใจ
ค่ะ ลงบ่ทันแต่ว่าเพิ่นเอาเงินให้
อืม เออ
โอ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็มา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 ว่าสิอันใดว่าสิไปอันใดอันใดหนึงนี่ล่ะไปในหมู่บ้านเขาหั่นล่ะ
ค่ะ
ไปยังเป็นบ้านใดเป็นบ้านใดตื่นขึ้นก็ยังบ่รู้จักบ้านนั้นอยู่ ถนนแดงดอก ถนนแดงจั่งซี้
อืม ค่ะ
บ้านบ่โล่งโต่งเต็ง
บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นบ่ค่ะ
บ่
อ๋อ
บัดนี้มามาอธิษฐานไว้ก็ มาฝันเมื่อคืนนี่บัด คือจั่งเขาเอาหัวรถลากเทรลเลอร์นี่ให้
เขาเอามาให้ลุงอ้วน
เขามาแจกแจกพวกเฮ็ดงาน
โอ
ก็
้
แจกพวกเฮ็ดงานผู้ละหัวละหัว
หัวรถแบบใดลุง
หัวรถลากนะ
มีแต่หัว
โอ้ มีแต่หัวบ่มีโต
เออ
อ๋อค่ะ
โอ้
มีแต่ทอดหัว
ค่ะ
บัดนี้คันหนึ่งอันใหญ่กว่าหมู่สีเขียว สีฟ้าสีน้ำเงิน
ค่ะ
บักนั้นมันดีใจขนาดว่าได้หัวใหญ่กว่าหมู่
อืม
ก็ขึ้นไปเขาก็ขึ้นไปนั่งสิครับ โอ้ว่ามึงคือโชคดีแท้ว่าได้ หัวสีน้ำเงินเขียวรุ่มอยู่
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ขึ้นไปนั่งเทะเลออยู่เทิง
เพิ่นได้เพิ่นดีใจ
เออ
ไปนั่งหน้าบ้านเฟิงเซิงอยู่สูงๆ
เออ
โอ้ค่ะ
บาดนี้ คือปรากฏว่ามันสิออกมาคือปรากฏว่ามันมีลูกน้อยพร้อมนี่แหละเอาลูกขึ้นไปเล่นอยู่เทิงนั้นนำลูกสิซ้ำหลานข่อยบักแม่นนี่แหละ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะก็ก็ใหญ่บ่แรงเนาะ
อืม เออ ก็คิดว่าโอ้ว่ามันสิไปไสน้อมันก็ขับ ไล่กับเขาก็ขับไล่กันออกไปลื่นลั่นลื่นลั่น
มีแต่หัว
เออ มีแต่ท่อนหัวรอยจักมันละ
ค่ะ
เอามาแจกคนงานจั่งซี้บ่ลุง
ค่ะ
เออ
อ๋อ ค่ะ
จึงว่าโอ้ว่ากูคือบ่ได้นำเขาว่ะคิดว่า
ลุงได้บ่
ค่ะ
บ่
เพราะว่าลุงบ่ได้ทำงานเนาะ เพราะว่าลุงเขาไปในหมู่บ้านเขา
เออ เออ
ค่ะ ก็ไปเห็นเขาแจกหัวรถ
ไปเห็นแต่ของเขา เห็นแต่เขาได้
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าลุงนั่นเล่น เขาเอิ้นว่าเล่นไฮโลบ่ลุง
เออ
เขาแจกหัวนี่ได้กันแบบเบิดแม่นบ่คนงานเขา
เออ ได้กันเบิดทุกคน
ค่ะ แต่ว่าลุงอ้วนนี่บ่ในความฝันลุงอ้วนบ่ได้ไปทำงานเนาะไปเขาหลงเขาไปในหมู่บ้านนั่น
บ่ไปเห็น
ค่ะค่ะ
เออไปเห็นซื่อๆ
ค่ะ เพราะว่า แนวนี้คือสิบ่แม่นหมู่บ้านคนเนาะ
โอ้ยบ่บ่บ่แม่นดอก
ก็เป็นของเพิ่นพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะลุง
เออ
เป็นหมู่บ้านผีเพราะว่าเพิ่นแจกแต่หัวรถก็ไปได้เสยเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้ลุงอ้วนตีตัวเลขนี่ไฮโลนี่ลุงอ้วนสิตีเป็นตัวใด
ตีไป13กับ11นี่แหละ
หนึ่งสามกับสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะหนึ่งสาม
สิบเอ็ด
อืม
กับหนึ่งหนึ่งเนาะลุงเนาะ
ค่ะกับหนึ่งหนึ่ง
เออ
ค่ะ แต่ว่าหัวรถนี่ก็สำคัญเลยลุงมีแต่หัวให้แต่หัวรถ
อืม
ค่ะ ลุงสิตีเป็นตัวใดหัว หัวรถลุงก็สำคัญแรงค่ะ
ค่ะ
61นี่แหละ
หกหนึ่งบ่ค่ะ
เออ
พอได้หัวแล้วเห็นผู้ชายขึ้นไปขับ
เออ
กับเด็กน้อย
กับเด็กน้อยเนาะ
เออ
ค่ะ
อ๋อ หกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งหัวรถนี่สิบ่เอาบ่ลุง
หัวเป็นหยังลุงหัว
หัวหัว หัวมันสิเป็นหยัง
หัวนี่บางคนเพิ่นก็ว่าหัวห้าหัวหกเพราะว่าผู้ชายนี่ก็นำหกอยู่แล้วจัง
หัวห้าหัวหกเนาะ
เออ
ซี่นะ
ค่ะ สามตัวคุณลุงสิเอาตัวใด
เออ 661เท่านั้นแหล้วซั่น
หกหกหนึ่งเนาะ
หกหกหนึ่ง
ค่ะเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่ารถนี่เพิ่นตีใส่หกเนาะหัวเนาะ
ค่ะ
เออ
บางคนก็ตีใส่หัวห้าบางคนก็ตีใส่หัวหกจัง
ค่ะ
เออ
ซี่นะลุง
หัวห้าหัวหก
แต่ว่าส่วนสำหรับลุงนี่สิเอาเป็นหกหกหนึ่ง
เออ
อืมค่ะ
เพราะว่าลุ
เท่านั้นละ
เพราะว่าลุงนี่ก็บ่เคยตีหัวจักเทื่อเนาะ
บ่
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน
กันไว้
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านก็ตีแตก
หมุนเอา
แตกต่างก็
ต่างกันกับลุงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ
คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าสำหรับลุงนี่ตีเป็นหกหกหนึ่งค่ะ
หกหกหนึ่งเนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
กะซ้ำนี้เนาะลุงเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ของเราได้รับชมรับฟังนำกันค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ คุณลุงขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนค่ะหนึ่งสามค่ะหนึ่งสามลุงอ้วนฝันว่าได้ไปเล่นไฮโลค่ะได้ไปเล่นไฮโลน้ำเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าลุงอ้วน เขาเปิดขึ้นถือค่ะถือเอี่ยวสามดอกเนาะค่ะ ลุงอ้วนตีเป็นตัวเลขหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งค่ะหกหกหนึ่งหกหกหนึ่งลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะ ฝันสองฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้เข้าไปในหมู่บ้านผีค่ะ แต่ว่าเขาแจกหัวรถค่ะ เขาแจกหัวรถเนาะค่ะ ได้กันเบิดค่ะ เขาแจกหัวรถลุงอ้วนยืนเบิงอยู่ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นหัวรถค่ะ กับเด็กหน่อยอุ้มเด็กหน่อยลงมาค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นเอาหนึ่งเข่าค่ะ หัวลุงอ้วนตีเป็นหกค่ะ ผู้ชายก็ตีเป็นหกเด็กหน่อยตีเป็นหนึ่งค่ะหกหกหนึ่งค่ะเลขของลุงอ้วน วันที่หนึ่งมีสายนพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมโศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ